ณ รัชพล นาวันโน ชาวนครปฐมกองกลางวัย 38 ปี หนุ่มเข้มไว้หนวดหน้าตาดีจากเด็กเดินสายสู่ทีมชาติไทย ผู้มีใจรักในลูกหนังตั้งแต่เด็ก เริ่มจากเดินสายที่แค่ใช้ใจเล่น จนเริ่มอยากเรียนรู้ระบบฟุตบอล และจนสามารถพิสูจน์ว่าเล่นได้ จากนั้นเขาได้เดินทางบนเส้นทางสายอาชีพมาแล้วมากมาย เริ่มต้นจากคัดตัวกับนครปฐม FC ชัยนาทฮอร์นบิล SCG เมืองทองยูไนเต็ด PT ประจวบ FC หนองบัวพิชยะ FC พัทยาดอลฟินยูไนเต็ด และสมุทรสาครซิตี้ จนวันนี้เขากำลังพาทีมสมุทรสาครซิตี้เข้าไปแข่งขันชิงชัยในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง หลังจากเคยพาพัทยาดอลฟินเลื่อนชั้นมาแล้ว เมื่อ 2 ปีก่อน กับประสบการณ์อันโชกโชนบนเวที Thaileague ที่เล่นมาตลอด 10 กว่าปี และมีชื่อเล่นกับทีมชาติไทยมาแล้ว และเรื่องที่ไม่บังเอิญคือการเล่นฟุตบอลเดินสายในนครปฐมกับเจชนาธิปสงกระสิน และได้มาเล่นในทีมเดียวกันบนลีกอาชีพกับเมืองทองยูไนเต็ดในยุคโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน ทั้งหมดนี้คือกำไรที่สุดแล้วของรัชพล นาวันโน ในวัย 38 ปีที่เลือกเดินทางสายฟุตบอล